เป็นซี้นอีหยังนี่
ซี้นแห้งงัว
ซี้นแห้งงัว
แม่นแล้ว
เฮ็ดเองบ่
แม่นลูกค้าเฮ็ดเอง สี่ห้าปีแล้ว
โอ้ยใส่มือเจ้ามาเบิ่งดู เบิ่งลายมือไหมข้อยสิเบิ่งลายมือให้เจ้า โอ้ลายมือเรานี่ได้สิได้แฟนคนไทยเด้ <laughs> อีหลี
เคยกินเยอะมากๆนั่นน่ะ
มันคือหมากหยังแม่
หมักปิ้งไก่สุแม่เอิ้นน่ะมาปิ้งไก่
หมากตีนไก่
ปิ้งไก่
หมากติงไต
ปิ้งไก่เองนะปากว่าบ่เท่าได้ซิม
โอ้โหสิบปากเว้าบ่เท่าได้ซิมมาเดี๋ยวเรามาซิมกันพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งซื่อๆ
เป็นหวาน
หวานๆบ่เริ่มสายก็เริ่มเปลี่ยนบรรยากาศ ผู้คนก็มาหลายขึ้นเนาะมีผู้สาวมายืนท่านำเด้เจ้ากินเป็นอยู่บ่แจ่ว
เป็น
เป็นคือกันบ่
โดย
ห่วยเจ้าระวังนะเจ้าอย่ากินหลายมันสิบ่งามเด้ฮ่าฮ่านั่นดิผู้นั้นดิเรายังโสดอยู่บ่
หังหักเรียนจบปีกายนี่
โสดคือกัน หากเรียนจบ
หักเรียนจบมเจ็ดปีกายนี่
สิเอาอยู่บ่ผัวนั่นเจ้าไปส่งไปเด้
หมดตอนนี้นะ สงสัย
นี่ส่งอยู่หม้องร้านขายหมูนี่พี่น้องให้เพิ่นไปส่ง
หมดแล้ว เออหาแล้วชาติไปไปบ่ได้นี่เนี่ย
แน่ๆๆไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
หมูผู้สิไข่ครับช่วงนี้หมูแม่สิบ่ไข่หมูผู้นี่ไข่สองหน่วยครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นกระท่อหมูแนวนี้ผมว่ามีหม่องเดียวแหละไป
ขอยกนี่เด้อตัวใหญ่ๆนี่มันสิหนักโอ้โห
เอาขึ้นเลยเพื่อเดียว
โตเท่าไหร่นี่โอ้โหบรรยากาศยามมื้อเช้าคนสวยย่างกายกล้องวับ <laughs> หันมาทางพี่เหมือนบ่าวนายมานั่งร่มแม่ค้าอยู่
อ๋อเด้อครับบ่ได้รู้ว่ามากินเป็นข้าวเปียกเพิ่น
กินข้าวเปียกเปียกยามมื้อเช้าเปียกยามมื้อเช้านี่แม่ค้าก็คืองามอยู่เดะล่ะ
แซ่บสุด
แม่ค้า
ในแถวนี้
มีคนบอกว่าร้านข้าวเปียกอยู่ไสลูกถามอยู่ข้างหน้าหั้นเด้อหม้องแยกหั้นเด้อว่าซั่นร้านเดียวนี่บ่ขายข้าวเปียกเลี้ยงผัวว่าซั่นจนเฒ่าว่าซั่นบ่าวนายว่ามันคือดีเด้
ผัวผัวทิมแล้ว
ผัวทิ่มแล้วตอนนี้โสดบ่
จ้า
อีหลีบ่สนใจคนไทยอยู่บ่ผู้บ่าวไทยหลายๆเดะ
ต่างชาติต่างชาติ
เพิ่นบ่มักดอก
มักหั้นแหล้วแม่ค้าชื่อว่าจั่งใดเอ้า
ชื่อแสง
ชื่อแสน
แสง
มานำหาเอาตลาดเซโปนเด้อ
แสง แม่ค้าแสงขายข้าวเปียกตลาดเซโปนพี่น้องตอนนี้โสดนะครับเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจทักมากันแล้วกันบาย <laughs> อันนี้ลุงปีเตอร์สิพาย่างไปเบิ่งตลาดสบายดีไปโรงเรียนบ่อยู่ไสโรงเรียนไกลบ่บ่ไกลระวังรถเด้อลูกเด้อนักเรียนนักเรียนน้อยนักเรียนน้อยพุ้นโรงเรียนเพิ่นอยู่พู้นขึ้นไปทางเทิงเนินพู้นเดะโรงเรียนก็ได้เนาะ อันนี้เป็นตลาดยามมื้อเช้านะครับ ตลาดยามมื้อเช้า ซึ่งก็สิออกมาอีกทางฝั่งหนึ่ง ก็สิมีคนมาหาซื้อเครื่องซื้อของ สบายดี
โดย
ซื้อหยังมื้อนี้
ซื้อคุณ
ฮะ
บ่รู้จักสิซื้อหยัง
ยังบ่รู้จัก แต่ตั้งใจว่าสิซื้อหยังไปเฮ็ดกิน
ซื้อซี้น
ซื้อซี้น
โดย
ซี้นหยัง
ซี้นทั่วไปนี่แหละ
บ่
โดย
บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ช่วงนี้
เกี่ยว
เจ้าก็เกี่ยวบ่
โดย
เกี่ยวเป็นนะ
เป็น
ไสเบิ่งมือเจ้าดู โอ้ มือคนเกี่ยวข้าวคืองามแท้ ข้าวมันบ่บาดแขนเจ้าบ่
บ้านคือกัน
บาดคือกัน
โดย
อีหลี
โดย
โอ้ เจ้ามีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
มีลูกหรือยัง
มีแล้ว
จักคนแล้ว
สอง
สองแล้ว
โดย
โอ้ อีหลีนี่บ่
โดย
ข้อยว่าเจ้าหากะเรียนจบเดะนี่
<laughs>
<laughs>
จบตั้งโดนแล้ว
จบจักโดนแล้ว
โดย
หน้าเจ้ายังเด็กน้อยอยู่เนาะ คือกันกับผู้สาวน้อย
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว
จักปีแล้วเฒ่า
เศร้าเจ็ด
สามสิบ ซาวเจ็ด อ่า เฮาว่าหากะเจ้าหากะจบหว่างซาวนี่แหละ เออ ย่ออายุให้เจ้าอีกเจ็ดปีเนาะ ขอบใจเด้อ เออ ลมนำเลา เลาสิไปเกี่ยวข้าวว่าซั้น เออ หาซื้อเครื่องซื้อของยามมื้อเช้าไปหาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวกินแหล้วแม่นบ่
โดย
เออ แม่ค้าเรานี่เด้ แม่ค้า
โดย ขาย
มาขายหยังมื้อนี้
ขายซี้นแห้งหมดแล้ว
ขายอาหารว่างวะ
อันนั้นขายแบบนี้
โอ้ ซี้นแห้ง
แต่ว่าหมดแล้วอันนี้เอาไปให้เขาเจ้าตามสั่ง
นี่ ซี้นแห้งอันนี้เพิ่นสั่ง เป็นซี้นอิหยังนี่
ซี้นแห้งงัว
ซี้นแห้งงัว
แม่นแล้ว
เฮ็ดเองบ่
แม่น ข้าเฮ็ดเอง
เจ้านี่หวะเฮ็ด
แม่น
อีหลีนี่บ่
อีหลี สี่ห้าปีแล้ว
โฮ้ย ใส่มือเจ้ามาเบิ่งดู เบิ่งลายมือแหม ข้อยสิเบิ่งลายมือให้เจ้า โอ้ ลายมือเลานี่ได้ สิได้แฟนคนไทยเดะ <laughs> อิ๊ว เลาบอกว่าเอาบ่ได้แล้ว เพราะว่ามีแล้วบ่
หือ
บ่มีเอาโลด
เจ้าโสดบ่
ก็มีแต่แฟนแต่ว่าบ่ได้มีผัว
ยังบ่มีเป็นผัว มีแต่แฟนซื่อซื่อ
แม่น
คบหากัน
แม่น
มีโอกาสเลิกกันได้ <laughs> เอ้า ก็แฟนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แฟนก็มีโอกาสเลิก ถ้าดีเราก็อยู่กันต่อไป ถ้าบ่ดีเราก็ต้องเปลี่ยน
แม่น
แม่นบ่
แม่น
นอกจากแต่งงานกันไปแล้วก็ต้องประคับประคองกันไป
แม่นแล้ว
อันนี้ขออนุญาต ขอ ขอโทษหลายๆเด้อ น้องอิหยังนี่
น้องอิ๋ว
น้องอิ๋ว มาขายทุกมื้อบ่
แม่นแม่นแม่นมา
ตลาดเซโปนนี่หวะ
แม่น
ได้มีโอกาสไปขายตลาดนัดตลาดหยังทางอื่นบ่
บ่มีแต่อันขายออนไลน์ใส่ลงเฟซแล้วก็ฝากเมือต่างแขวง
ขายอิหยังออนไลน์
อันนี้แหละอันเดียวกับโพสต์ขายออนไลน์ซี้นแห้งนี่แหละ
ขายซี้นแห้งนี่หวะ ขายดีบ่
แปดโล
แม่นก็โอเคอยู่
โอ้ ขายออนไลน์นะ ส่งไปแบบใด
อ่า ก็แบบหมู่คู่รู้จักกัน แล้วแบบคือเขาเจ้าอั่นเคยมาซื้อเนาะเคย
ตัวนี้แปดโลนี่สามโลตัวนี้
อือฮึ
โลตัวค้าที่ช่องอย่างสามโลขาลังกันนั่นแต่ซีนชุกเลย
ซื้อเขาเจ้ากินแล้วก็คือ เขาแบบว่าติดใจแล้วก็สั่งต่อ
อือฮึ ๆ
ฮอด
เฟซหรือขายทางเฟซหรือขายทางหยัง
เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดโลเอาหมดบ่
เฟซเฟซเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก เอาฝากเฟซบุ๊กแหน่ ให้เพิ่นเข้าไปซื้อแหน่
เอาตัวแปดโลนะบ่
ไปเมืองไทยเขาสิส่งไปแบบใดฮึ บ่ได้
ได้ อั่น พิมพ์ อั่น ตัวลาว
ขาลังขาลังหมดเลยเนี่ย
บ่
เออ บ่เฟซดอกเป็นเฟซตัวลาว
แปดโลนะขาลังสดๆเลย
ตัวลาว
ขาหนึ่งเนี่ยกระเบื้องหนึ่งหายหมดแล้วกระเบื้องหนึ่ง
เฟซหยังบอกชื่อเพิ่นโลด
วิ สังสุริวงศ์
อย่างแต่ขาหน้ากระเบื้องหนึ่งหมด
วิ สัน
สังสุริวงศ์
วิสังสุรีวงศ์ ค้นหาเอาเองโลดเด้อสู <laughs> เออ ลุงปีเตอร์ก็หาบ่เป็นคือกันล่ะเห็นว่าก็ได้
<laughs> แม่ ตัวลาวนั้นแต่ว่าบ่ได้ใช้
ตัวลาวเนาะ
อั่น
โดยโดยโดย เอาขอให้โชคให้หมานเด้อ ให้เฮาซี้นเฮานี่เฮาขายพวงละเท่าใด
พวงละแสน
พวงละแสนเท่านั้น
ตามตามเราอะไร
โอ้ บักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืมก็มีอั่นเป็นโลเนี่ยแบบ
ห้าหน้าอย่างกระเบื้องหนึ่งอย่างอันอย่างห้าหนึ่ง
จะเป็นตอนใหญ่ประมาณจั่งซี้จะโลหกแสน
ห้าลังอันอย่าง อย่างกระเบื้องอย่างครึ่งหนึ่ง
โลแห้งแห้ง สำหรับฝากทางไกล
แล้วตัวห้าลังตัวนี้แล้วเอาหมด
อ๋อ อืม
หมดกระเบื้องเลย
เอาขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้โชคให้หมานเด้อ โดย
ใช่ลูก
ซอยดูว่าซั่น <laughs> ยาย อิหยังอะแม่
ผักต้มไปแข็ม
ข้าวต้ม
จ้า
โอ้ ข้าวปิ้งบ่มีบ่
นี่
คือบ่เอาไปปิ้งแหน่ ขายจั่งใดข้าวต้มนี่
ห้าพันห้าพันห้าพัน
ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน
จ้า
เราสิมีเงินบ่ล่ะ เบิ่งก่อนเด้อ
บ่กะ
โอ้ มันจะฟ้อนทางพู้น
ตายแล้ว
โอ้ย คือว่าเป็นเข้ากันดีแท้ล่ะฮึ ฮึ คือว่าเข้ากันดีแท้ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอาเด้อแม่ ฮะ โอ้ย ม่วนอยู่ว่ะ
โมนใด
ม่วนเนาะ เอาจักบาทดู เอาจักบาทดู คัน คันม่วนหาเอาจักบาทดู เอา
โมนใดแม่
เอา เอา เอาจักบาทเนี่ย
เฮ้ย
เต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเออเต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเล่งเต่งโอ้ย เออ คักเนาะ
ยายตังหน่อย
หัวกันคักเด้
กันแล้วบอกแม่
เออ
ร้อยสามร้อยสี่ร้อยดิ
อายุบ่
สี่ร้อยเหรียญ
โอ้ สี่ร้อยเหรียญ
บาทก็ได้
โอ้ ไอ้ อัน อันอิหยังน่ะแม่
ตัวแบง
ฮะ
ตัวแบงอยู่ในน้ำไม้นี่
โอ้ ทางด่วน
อืม
หรือว่ารถด่วนนะครับ ที่อยู่ในหน่อไม้นะครับพี่น้อง ลุงปีเตอร์เคยไปกินแล้วอยู่หลวงพระบาง
กินแล้ว แซ่บปะ
ไปหลวงพระบางไปเอามาอยู่ในไม้ไผ่อะเนาะ
อืม
แกะออกมาแล้วก็หย่ำกินเลย โอ้ มันขนาด
อันนี้ไปทอดกัน
อืม พี่น้อง ปลาสดๆก็มีเด้
มีปลาดุกก็มีฮะ
ปลาดุกก็มี ปลาสดๆแบบนี้ก็มี กุ้งฝอย กุ้งเต้นพี่น้อง
เป็ด
อืม กุ้งเต้นเพิ่นคักๆอืม
ส้มผักก็มี
ไก่ก็มี หายห่วง แม่ค้ากับปากแดงคือเก่า งามคือเก่าพี่น้องเอ้ย ปล่อยไซอยู่ โอ้ย ม่วนเด้นะครับ อยู่นครพนม อยู่นครพนม เดี๋ยวสิเฮาสิมาเล่นนำใหม่ เพราะว่าเฮาหากันมามื้อแรก เดี๋ยวสิมาอีกอยู่ เฮาเห็นแล้ว เดี๋ยวไปเอาข้าวต้มซอยแม่เฒ่านั่นก่อน ซื้อหยัง ลงไปละแหม <laughs> อยู่กลางถนนเด้นี่ <laughs> ให้เฮาเอาให้บ่ บ่ต้องเนาะ ได้ล่ะพี่น้อง ขนมซาวพันนี่ นี่ครับซาวพัน
จ้า
ขนมนี่ล่ะ ซื้อซอยแม่เฒ่าเพิ่น
ใหญ่กว่านี้นะ
อืม นี่เอาสิซื้อ ซื้อแล้วลุงปีเตอร์ก็สิเอาไปหาแจกพี่น้องเอ้ย
เออหาแจกพี่น้อง
ช่วยแม่เฒ่าได้น่ะ
ซื้อแล้วก็เอามาแจก แม่เฒ่าหยิบเอาเนี่ย
เอา
ปันกันกินเฮา
อ่าเป็นกันกินอ่าขอบใจ
เอ้ปันกันกินเนาะ
ขอบใจขอบใจ
เออ นี่เครื่องแม่เฒ่า
มันแจกไม่ได้ไม่อยู่
แม่เฒ่า แล้วข้าวต้มมาแจกหยิบเอาหยิบเอา ปันกันกินเฮา
อ้าวทำไมให้ยื
เลย นี่ให้มันให้ยืนคนนี้ <laughs> เอามาแจกทางนี้ในเด้อว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวลุงปีเตอร์ใส่ไมค์ก่อนเด้อยังบ่มีเสียงอย่าพี่น้องบ่ได้เดี๋ยวสิว่าคือบ่มีเสียง
เคยไปได้
เอาขนมขนมมาแจกหยิบเอาหยิบเอา
อ้าวขอบใจเด้อ
อืมเด้ซะ
ใจขอบใจ
ปันกันกินติเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อาหารโอ้พี่น้องเอ้ยเงินบ่หลายดอกแต่ว่าก็พอได้กินอยู่สบายดีขอแจกขนมได้บ่หยิบเอาให้เฮาแหน่จักอันหนึ่งเคยกินบ่ขนมนี่ขนมหยังเขาฮ้องข้าวต้มเออข้อยดีใจที่ข้อยได้เห็นเจ้าเจ้าคืองามแท้ <laughs> ขอบใจขอบใจเราอะแม่เฒ่าเก็บเครื่องเมื่อละเออเอาขนมไปฝากเอื้อยเราก่อนเอา
โอ้ยนั่นบ่อ่าขอบใจหลายๆเด้อให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยเด้อ
เลย
เป็นอาเซียอาเฮียเด้อ
ฮะ <laughs> เอาน้องสาวคนงาม
เอาแม่อิ๋ว
ข้าวต้มอิ๋วคนละสิ้นสองสิ้นเฮาปันกันกินเด้อ
ใจ ใจเด้อ
มีโอกาสสิมาหาใหม่เด้อเด้อ <laughs> แม่ค้ากำลังซับหมูอยู่สะดวกเอาอยู่บ่นี่เอาไอ้ยุบเอาให้เราเนี่ยอันหนึ่ง
ใจขอบใจ
โดย
เอ้ยมาเลยเอาอีกของลูกปีมา
<laughs> เงินกีบเฮาหมดแล้วนะเออเฮาต้องหาหม้องที่สิเป็นแหล่งเงินล่ะพี่น้องเอ้ยลุงแม็กไปไสน้อยืมเงินลุงแม็กก่อนนะนี่บรรยากาศตลาดข้างในเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เข้าไปดอกนะลุงปีเตอร์ว่าสิเข้าไปข้างในแต่ว่าบ่ได้เข้าก็สิหาย่างเลาะอยู่แถวๆนี้ซะก่อนเดี๋ยวเอาขนมไปให้เราขายข้าวต้มเราขายซาลาเปาแต่เฮาเอาข้าวต้มมาฝากเรา
ใช่เด้อ
อืมข้าวต้มมาฝากเรา แล้วก็ข้าวต้มมาฝากแม่เฒ่าพร้อม
สามพัน ข้าวกับถั่ว
<laughs> เห็นเขามีข้าวต้ม แม่ค้าอันนี้เข้ากันได้ร่มกับเราอยู่ เขาเอาข้าวต้มมาฝากเรา นี่เรื่องรอยยิ้มในแต่ละคน ขอบใจเนาะ ในพ่อกันใหม่ได้ชนะเด้อ เลย อยากมีเงินหลายๆพี่น้องไง ซื้อแจกให้มันครบเบิดสุผู้สุคนนะเป็นความสุขนะครับเงินน้อยๆหนึ่งนะพี่น้อง เงินบ่ได้หลายแต่ว่าเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของทุกๆคน เป็นความสุขอีหลี
เคยกินเยอะมากอันนั้นนะ
มันคือหมากหยังแม่
หมักปิ้งไก่สุแม่เอิ้นน่ะมาปิ้งไก่
หมากตีนไก่
ปิ้งไก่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 
หมากตีนไก่ เอาไป
มักมักน้ำเต้าก็มี
หมากน้ำเต้าเออหมากน้ำเต้ามันกินยังไงแม่
กินในเปลือกมันออกมันอ่ะ กินหมดนั่นเลยแต่ว่าคายในมันออก
กิน ในมันเอาออก
ภายในมันออก รสชาติมันจะเป็นยังไง
ซีมักโลด
หวานถามมันบอกคือบอกบ่บ่คืนชิมเองนะ
มันหวานแซ่บ สิบปากว่าวพ่อเฒ่าได้ซิม
โอ้โห สิบปากเว้าบ่เท่าได้ซิมมา เดี๋ยวเรามาซิมกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเดี๋ยวลุงปีเตอร์สิซิมหมักน้ำเต้าพ่อใหญ่แม็กเอามาฝากญาติพ่อใหญ่แม็กเราตัวอีกนะ เทื่อก่อนเราตัวให้ซิม ซิมหมากนะแม่ หมักแควน
โอเค
เออ
สม
เพิ่นซื้อหมักแควนมาให้เฮาซิมโอ้ยเฮาแค้นเกือบตายเฮ้ย
สม
เฮาสิลองซิมหมักน้ำเต้า
บ่ได้มีพุยจักเม็ดเลยเลยนะ
ลองซิม น้องหนูน้อยซิมก่อน
กินข้าวแล้วกินหวาน
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งซื่อๆ
เป็นหวานหวาน
หวานหวานบ่
แล้วคายในมันถิ่มนี่แหละ
หวานหวาน คายโอ้คายในมันถิ่ม พี่น้อง
เป็นหวานหวานเป็นคือหมักใหม่ธรรมชาติ
เป็นหวานหวานคือหมักไหม้ธรรมชาติ ภายในมันถิ่ม
มันยังน้อยมันยังน้อยเขาไปหลอกเก็บ แต่โพหนึ่งสองโพก็ดีใจจ้า
แบบนี้แหละ
ไอ้โพหนึ่งสองโพก็ดีใจใช่ไหม
อืม ว้าโลกหมุนเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เออหวานหวานเนาะ ออกหวานหวาน
หวานแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
บ่มีปุ๋ยบ่มีสารเคมี
อืมหวานหวานธรรมชาติ
บ่มีพิษบ่มีภัย
บ่มีพิษมีภัย
มาจะได้ดูบ่
แซ่บๆมาจากนครพนม
มาจากนครพนม
โดยฮู้จักบ่
มาจากนดู
เจ้าเคยไปบ่
จักคนซื้อเฟซพอเท้าติดฮู ฮูพอเท้าติดบ่
พ่อเฒ่าติด
โดยยายไอ้ ยายไอ้ยายแมว
เหรอ เออเจ้าติดตามเพิ่นเนาะแม่นบ่
บ่ได้ติดตามแล้วแต่ไปนอนเฮือนเพิ่นเลย
เอ้าบ่
จักญาติอยู่ทางนั้น
โอ
อ้ยู่อาเรนู
เรณูนคร
แม่
ข้อยอยู่เมืองนคร
แม่
ออกไปจากเรณูนครอีกประมาณห้าสิบหลัก เฮือนข้อยอยู่ในเมืองนครพนม ไปหาเด้อ
เลย
เออเจ้าไปถามหา
เลย
ฮะ ไปบุญบ่บุญหยังบุญธาตุ โอ้ยไปโลดไปโลดบุญธาตุพนมมันไปพ่อเขาอยู่หันแหละ เจ้าก็สิม่วนอยู่แถวนั้นแหละ
คือแม่ไปเมื่ออันสลองหงเหตุนะเด้
โรงเรียนหยังแม่
อ้าวหงเหตุนั้น ชงอยู่นครพนมมาเด้
เฮ็ดหยังจกข้าว โอ้ข้าวเหนียว พี่น้องเอ้ย จกข้าวเหนียว ตลาดเขายังหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกเมื่อไรยายขอนั่งนี่ลูก
เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้วมันไม่ได้
โอ้
ใช่แน่ไอ้
มันเบิดเงินแล้วเขาอยากซื้อซอยอยู่ มันบ่มีเงินแล้วเงินกีบบ่มีแล้ว
ยังห้าสิบพ่อ ยังห้า
มันมันบ่มีเงินกีบแล้วแม่
เอาไปยายรถจ้าเอายังห้าสิบเอาแม่
<laughs> เอาแข็งแห้งแข็งแห้งเด้อแม่เด้อ
เจ้า
เออ อยู่รถเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เออตาหักตาแพงนะครับคนอยู่นี่ตลาดนี่นะครับ นิสัยดีนะเขาก็วนอยู่กับน้องหนูนี่แหละนี่ หนูก็คุยแต่ผู้บ่าวอยู่นี่ล่ะ คุยผู้บ่าวบ่ ฮะ <laughs> กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย น้องหนูกำลังกินข้าว เออแซ่บอยู่ดอก เขาก็อยากกินน้ำอยู่ ย่างเลาะกลับไปอีกพี่น้อง เทื่อหนึ่ง นะตลาด ของเฮานี่ เพราะว่าเริ่มสายมากก็เริ่มเปลี่ยนบรรยากาศ เริ่มสายเริ่มเปลี่ยนบรรยากาศแล้วแม่ก็สิเมื่อละ เริ่มสายก็เริ่มเปลี่ยนบรรยากาศ ผู้คนก็มาหลายขึ้นเนาะ นี่มาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน มีผู้สาวมายืนท่านำเด้ ผู้สาวก็งามงามงามดอก เจ้ากินเป็นอยู่บ่แจ่ว
เป็น
เป็นคือกันบ่ ห่วยเจ้าระวังนะเจ้าอย่ากินหลายมันสิบ่งามเด้ ฮ่าฮ่า เว้าหยอกเด้เว้าหยอกเด้
เออโอเคโอเค
โอเคแปลว่า
แปลว่า
ตกลง
ตกลงสิ
แม่นแล้ว
โอ้โอเคแปลว่าแม่นแล้วโอเคแปลว่าตกลง
โดย
เจ้าเป็นน้องเราบ่
เป็นลูกค้ามาซื้อนี่
เป็นลูกค้ามาซื้อ
โดย
ถือไส้ซะเลย
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันเออเรามาเป็นพี่น้องเรามาซอยพี่น้อง
โดย
ถุงละห้าพัน อันนี้ย่างมาแบบนี้เนี่ยมาเอามาเก็บเอาเงินบ่นี่
เออมาซื้อไหน
มาซื้อเสียเงิน
บ่ มาเสียเงินบ่ เจ้าสิกินนี่อย่างเมนูเจ้ามื้อนี้เจ้าเจ้าตั้งใจไว้ ยังบ่ฮู้เอาลองแนมดูเจ้าว่าอันใดแซ่บอยู่ในนี่
เอาสิบห้าบ่
เราก็สิงามหลายเติบอยู่เนาะ
พันบ่
สิบห้าพัน
เร็วบ่
กินผู้เดียว
หลายคน
สิบห้าพันหั่นน่ะ กินหลายคนบ่ พออยู่บ่
พอ
โอ้ แสดงว่ากินบ่หลาย พี่น้องอาหารลาวๆเฮาเด้อนี่เด้อ
เยอะเลย อ้อมของเรา
หึ
กับลูกกับผัว
อ้อมกับมืดเลยเนาะทุกคน
เออหมดนี่ก็ถามอะไร
อืมพู้นพู้นแม่ค้ามันโซกัน เจ้ามาซื้อหยัง
ค่อยมาซื้ออ้อมหวาย
เบิดซ้ำ
เอาไว้หมดแล้ว
เบิด
บ่ได้กิน
มันแซ่บแห้งก็เลยเบิด
โอ้ มันแซ่บแรง
ต้มติ้งต้มติ้งควาย
เอาเบิ่งเลาก่อน เลาสิกินหยัง เจ้าคืองามแท้เจ้ากินหยังมา
ข้าวกับแจ่วนี่
กินข้าวกับแจ่ว ฮ้วยๆๆๆเอาอีกจักถุงก่อนนะซั้นน่ะ <laughs> มันสิได้งามคือเลานี่นะ
แจ่ว
เออ เจ้ามีแฟนแล้วบ่
มีแล้ว
อีหลีนี่บ่ ข้อยนึกว่าเจ้าหากะจบใหม่ใหม่เดะเดะ เป็นนักเรียนจบใหม่ใหม่ หากะเรียนจบใหม่ใหม่กำลังสิไปเฮ็ดเวียกหั้นนะ
เอาตื่นให้
เออ บ่แม่นเนาะ เจ้ามีครอบครัวแล้ว
นี่แล้ว
มีแล้วมีลูกสองแล้วนะ
โอ้ ฮะ
ดูสองคนแล้ว
รักษาสุขภาพได้ดีเนาะเจ้าเนาะ งาม แข้วเจ้าก็งามเดะ เออ <laughs>
ต้องโฆษณายาสีฟัน
เจ้าก็ย่องใครได้แม่ไปย่องได้ลูกค้าบ่ย่องไม่ค้าเนาะเจ้าเนี่ยโอ้ยบ่ได้บ่ได้คอยฮะยังยังบ่มีแฟน
เจ้าเดะมีแฟนแล้วบ่ เออ อีหลีบ่
<laughs> ตลกอะไร
เออ เจ้าอย่าเอาเด้อ มันสิบ่มีคนเฮ็ดกับข้าวอะนะ
เนาะแม่นความ
มันสิบ่มีคนขายเครื่อง เจ้าอย่าเอาเด้อ
เดียว
อีหลีเดะ ข้อยเว้าความจริงเดะนี่
แล้วเฮ็ดอะไรล่ะค่อยเอาอยู่ซื่อๆบ่แล้วไผสิเลี้ยงข่อยจะสำเฒ่าซะ
อยู่จั่งซี้ล่ะ เอออยู่แบบนี้แหละ บ่ต้องสนใจดอกเฮ็ดกับข้าวกินเอาเองก็ได้
เอาแล้ว
เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่
แม่นเลยเป็นกระเฒ่าได้ซะเฮ็ดอะไรซะตอนยังนุ่มมันจะเป็นแท้
<laughs> เออๆ
เฒ่าไปไผสิเลี้ยงข่อย
นั่นเดะ ผู้นั้นเดะ เลายังโสดอยู่บ่
ยังหากเรียนจบปีกายนี่
โสดคือกัน หากะเรียนจบ
หากเรียนจบมเจ็ดปีกายนี่
สิเอาอยู่บ่ผัวนั่น ฮะ บ่มีไผเอาแล้ววะเจ้าหาให้เลาแหน่เด้อ
วิเคยเอาวิเคยเอา
เจ้าบอกวิธีเลาแหน่เด้อ เออ หยอกแม่ค้า หยอกแม่ขายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอเคบ่หยอกกับบ่ม้วนแล้วเนาะ
ม่วน เออ พอได้ม่วนได้หัวพี่น้องเอ้ย
บ่หยอกกับบ่หัวแล้วเนาะ
เห็นว่าก็ได้เนาะ
หยอกแน่มันจังม่วนจังหัว
แม่สาวออก
สาวหันออกใหม่
แม่สาวออกใหม่
โดย
เออ พี่น้อง
ท่านไกรสอน
อืม ท่านไกรสอน
โอ๊ยเป็นใจบ่เงินบาทนี่บ่
เออ คักอยู่บ่ จักแหล้ว มันอาจสิกลายเป็นเงินล้านก็ได้เดะนี่
เนาะ
เออ ต่อทุนให้เจ้าเป็นเงินล้านก็ได้ เจ้าอาจสิได้แฟนคนไทยก็ได้
เอาขอบใจเด้อ
ฮะ
จะก็หาให้ค่อยแน่ละคนผู้ว่าคนไทยโดย
อิ๊ว อันนี้บ่นี่
จะก็หาให้ค่อยแน่ผู้ว่าคนไทยนะ
อยากได้บ่เจ้าก็ได้
เอาก็อยากได้เลยเนาะ
บ่ เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาก็เอาไปหาเงินให้ใช้
เอา ๆ ๆ ๆ ไปได้หยังมาหั้นน่ะ
ไปเอาขนมมา
โอ้โฮ <laughs> ไปเอาขนมมาว่าซั้น
ไปเอาขนมมา
ได้หยัง
ซาลาเปา ซาลาเปา ซาลาเปาไหมซาลาเปา
เท่าไรเท่าไร
ซาลาเปาร้อนๆเหงื่อแตกแล้วซาลาเปาร้อนๆ
เออ เท่าไร
สองพัน
โอ้โฮ หน่วยละสองพัน
ในระบาด
เออ หน่วยละบาทพี่น้อง
บอกบอกโอ้
ซาลาเปาเลา
ยแปลกไปกว่า
คักขนาดยังวะ
ไข่ภูเขาครับไข่ไข่ภูเขา
เฮ้อก็มี
ก็ได้แล้วนะ
เออเฮ้อก็ได้เพ้อเฮ้อเฮ้อมัดแล้ว
เออน่าแม่นความ
มาเพ้อบ้านมันแล้ว ขมังขโมเพาะอีแล้ว
ยังบ่เบิดบ่
แต่ข้าไปได้มาเคือคอฮะ
ยัง เดี๋ยวมัดแล้วยังน้อยนึง
ทำนี้จะมันสวยแล้วมันน่ะก็เน่าแหละ
ยังอยู่หน่อยหนึ่ง
เช้านี่เถอะใส่ขี้เขาเลยพวกเขาเอามาใส่ตู้เถอะงาม
ซื้อน้ำซอยแล้ว
ฮะ
เรามันเม็ดนะจะมาให้พ่อ
เออเออสิซื้อซอยอยู่ นี่มีมีคนเอาเงินมาแล้ว
มันมีทอดกล้วยทอดมัน
คนมีเงินมาแล้วนี่ เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่นั่นซื้อให้เด้ เขายืมนั่งไหนบอกเก้าอี้นี่
อันนั่งโลด
เจ้ายืนซะค่อยนั่ง
แม่นละรอหลายเลย
เดี๋ยวเขาจอบเด้อ
อันนี้มาน้ำเต้า
เออแซ่บเด้อกินบ่
บ่
กินน้ำกันปะ
ได้แล้ว
เอากินกินกิน
ยังมาอีกยังมาอีก
เออเคยกินถึง
เห็นยังมาอีก
เอาพาเพิ่นเอามาน้ำเต้ามาสู่เพิ่นกิน
หาแนวดีคนน่ะมาสู่แล้ว
ข่อยเบิดแล้วเงินน่ะซื้อขนมให้ข่อยได้ห่อนึงนี่นะ
เด็ก
ใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงเอาเอาเอาจะคง
อืม เออ
อยากขายจักถุง
ให้คอยกินแนะนำอันมาอันนี้บ่ให้คอยกิน
เอาไหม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 
ถุงเท่าไหร่
ให้เราคอยขี้ลายกะให้แต่คนงานมัน
เอาปันปันปัน
เอาวัด
บอกกินน่ะบ่
เย็นให้เจ้านี่แหละโอ้ยข่อยอยากให้เจ้ากินเจ้าบ่ถามเอาเนาะ
เอาวัดเลย
ข่อยก็ย่านข่อยย่านว่าเอาให้เจ้าย่านมันเป็นเบื่อสินี่
ให้แต่คนงามกินคนขี้ลายบ่ให้กินบ่ได้เด้อเจ้าเนี่ยเด้อ
เจ้าเจ้าซื้อมาจากไหน เจ้าซื้อมาจากไหน ซื้ออ้น
เออคนขี้ลายกินแน่แหละ
เอาเบิดถ้าบอกซื้อซื้อเบิดเลย
เอาพอเด้อจะเอาลายเด้ออย่ามันเจ้าเด้อ
ใส่ ใส่โอ้บ่เอาหลายเกือบเบิดพี่น้อง
รวมคนขายมาเลย
คนขายก็ไม่ขายขนมมืออื่นอีกเลย
บ่ บ่รวมเพราะคนขาย
บ่บ่รอบแล้วมืออื่นก็ขายอีก
เอาซื้อมัดบ่นี่เอ็นอะไรเนี่ย
เออเบิดเลยแหละ
เบิดเลย
คนก็เอาบ่
เอา
เมา
ยังโทษไหน
เอา
เอา เหมาเหมา
เมาเลยเนาะ
ทั้งลมทั้งโต๊ะทั้งเตียงทั้งคน
โอ้ ยซื้อสิขายยังบ่เออนะซื้อมาบ้าขนมค่ะซื้อหมด
อืม เอาขึ้น กระแม็ก
ใส่
เอา
ไหน
ถุง
รถเอารถมาใส่
ซื้ออะไรก็ก็กินแน่ถุงยางโอ้ยเจ้าซื้อแจกให้กินก็ได้บุญแล้ววะ
กันคือเรากัน ใส่ถุงหมดเลยเดี๋ยวนี้ได้
อยากกินไม่อยากซื้อได้ยังนี่
เออเออเอาใส่ไปเลย
ว้า
อยากกินบ่อยากซื้อไหนตอนนี้นะอยากกินบ่อยากซื้อ
ใส่ไปเลย
จะคันล่ะ
พ่อใหญ่แม็กมาบ่ต้องห่วง
จะเข้าใจบ่
เบิดแล้วมามามันนี่สิเก็บโต๊ะเก็บเตียงเก็บหยังซอย
โอ้ยเอาขึ้นรถ
เออ
ให้ล่างหยังซอยวะ
เออ
บ่มีแนวล้างเลย
น้องคนโน้นเปิดหมวกออกเนี่ย
เอาขึ้นรถให้หมดเลยบ่
เปิดออกซะเปิดออกซะหมวกนะ
ใช่ล่ะ
บ่คนเอากระได
เปิดรถนะ
เบิดเบิดละบ่นี่เบิดละบ่
โอ้ยหน่อยนึงเราสิเอา
หมดแล้ว
ยังยังยังคือบอกคือบอกมาอีก
เงินให้นะโอ๊ต
ฮะ
เอามาอีก
อนตาฮิปนี่เว้ายาเลยอนตาฮิปนี่
ใจนะเอามาอีกใจ
เราสิซื้อใจเจ้าแล้วนะ
ใจได้ป่ะนี่
มียังเพิ่นบ่คั่วให้กินเลย
เอา
เอาขัว
อยากกินบ่อยากซื้อหยังเบา
เอามาแล้วแม่เธอ
ขัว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 
อยู่อยากกินบ่อยากซื้อเจ้าเจ้าเจ้า คั่วคั่ว
แกมาฟังสิกินน้ำนี่
เอาเอาคือว่าให้พ่อนน้ำ
เอาให้มาพรนะ
เอากินก็ได้อยู่ให้พร
ว่าสัน ให้พ่อน
<laughs>
บ่ทันได้บ่ทันได้กินให้พรแล้ว
เอาไปให้แล้วเนี่ย
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสังคารัง
กินน้ำกันอยู่นี่
ขอบใจ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ
เก้าพันวะ อยู่เท่าไหร่
เอาให้พรแล้วแม่
เจ้า
เอามันพอเอามันพอ
พ่อใหญ่แม็กเหมา คือเก่า คนผู้เก่าเนาะ
หัดนี่กะ
ให้กำลังใจเรา
เหมาอย่างเดียว
เหลือจักพัน
เหลือสิบห้าพัน
ซื้อใจเอาไว้นำเจ้า
เออขอบใจ
เอาไปเลย
นี
ขอบใจเอ้
่
ยมื้อหน้ามาชื่ออีกเด้อ
เอารถมาขน
ถ้าค่อยมาขนาดจะจื้อค่อยได้ปะ
ได้เอ้ย
จื้อมองใดค่อยได้
จือมองหมวกขาดเจ้าเอ้ย
<laughs> จื่อเพิ่นเลย นี่หมวกขาดนี่
หักใจ
พี่น้องเอ้ย
ไปทิ่มบ่ได้ได้หมวกกันนะ
มองจื่อเพิ่นเอาแม่กินแม่มาน้ำเต้านี่ กินแหน่
น้ำเตา ไปหาเราซื้อมาน้ำตาลมา ซื้อมาน้ำเตาขอบใจเด้อข้าวนม
เอาไปแล้วกำลังบริพรก็ไปเร็ว
เนี่ยบ่ได้เพื่อให้พรเลยนี่
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสังขารัง
นี่
เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัมปติ
โอ้โอ้ก็
เป็นหยังอีก
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะส
แนวนั้นแหละ
เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ
มิชันโต
เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ
จันโทปรณโสยะถามณีโชติระโสยะถา
กินได้กินได้กินได้สาธุจักว่าพายังแหละจักบาท
คือแห้งได้นี่
นั่น
เทศ
คือ
โอ้ยเอ้าก็ยะถาเนาะว่าให้พรเนาะ
อันนี้คู่มาเทศแล้วเนาะให้พร
ให้พรก็ให้พรถึงตัวละเว้ยเห็นว่าก็ได้
แม่นแหละให้พรเออนะเจ้าก็เป็นพรเจ้าก็พรให้เจ้าค่อยแล้วก็แล้วแหละ
นั่นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออน่ะ
ให้พรผู้สาวพี่น้องเอ้ยได้ยินว่าพระให้พรก็เลยจำมานะ เออคันมาผิด แผกแปลกแนวไปก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เออ
บ่เป็นหยัง
เห็นว่าก็ได้
เว้าลิ้นเว้าหัวไป
เอาเหรียญเบาหัว
เนาะบ่เว้าก็บ่หัว
พอได้หยอกนัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
เออนะ
เนาะ น้องอ้น
บ่เว้า
แม่
บ่เว้าก็บ่ได้หัว
น้องอ้นยังบ่มีแฟนอีหลีบ่
บ่ตกครัวก็บ่ได้อาบน้ำ ขนมก็แซ่บแซ่บขนมคือคนขายเนาะ
เอามากินเด้
เออหาโอ้ยแกะก้อนเลยเนาะ
แซ่บมากินเด้ เดี๋ยวสิกินขนมน้ำเราเด้อ
อ้า จะเป็นเตาอย่าลืมไปเนาะ
ขนมขนมน้องอ้นนี่
ซื้อเขากินก็ยังทามกินขึ้นอีกแหละ
กินน้ำแหลมมันยังแซ่บ
เจ้าน่ะบ่ได้เรื่องเนาะ
เออกินน้ำกันมันจึงแซ่บ
มันจะกินน้ำกันมันยังแซ่บนี่พี่น้องนี่
เจ้าน่ะบ่ได้เรื่องซื้อเขากินก็ยังทามขึ้นอยู่จะมาย่าน
พี่น้องเอ๋ย
อืม
ไฟลื่นเนาะ
หวานคือน้องอ้นเลย
ขนมอันนี้ขนมใจมันได้แซ่บแซ่บ
เออ
ขนมอย่างนะ
ใจใจมันใจมันด่างได้
ใจมันด่างพี่น้อง
มันด่างมัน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 ด่าง
ใจเจ้าเดียด่างอยู่
โอ้ใจเขาก็โอ้ เจ้าเขาก็ด่างดิเมื่อแรกของเขากันเนาะ
ว้าย อืม
คนก็ยังด่างเนาะขนมก็ยังด่างเนาะ
โอ้แซ่บพี่น้องหวาน
หวานนุ่มแซ่บ
แซ่บแซ่บ สิเมื่อแล้ววะ
อันนี้จะกินอยู่บนนี้เขาบุกินเขาจะเอาไปฝากเขาเลย
บ่ไปโลด
โอ้ก็กินเลยเนาะ
บ่ไปฝากเขาเจ้าโลด
มันมีอัน น้องมานำเหรอนะ
เออ
อยากไปเราซิมเบิ่ง
มีน้องอีกแล้วโอนเลย
อ้าวจนมีน้องหักมาน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นของบ่แม่นน้องเฮา
มีน้องฮักมานำ เอาน้องไปอีก
น้องอยู่โรงแรม เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่หม้องอันเคาน์เตอร์นะ
เออโอเคโอเคแม่แหละ
ำใจ
แม่ยายมายิงเลยเด็กน้อยเด็กเล็กไร
บ่ผู้ชาย
อ้าวแม่ยิงก็มีเลยนะฮันน่ะ
บ่มีเขายังบ่เห็นอยู่
ก็ว่าก็
เออ
เดี๋ยวสิเมื่อไรพี่น้องเด้อ นะให้น้องอ้นเราบอกลาซะก่อน
บ๊ายบาย
ขอบใจหลายๆเด้อค่ะซื้อเครื่อง
ขอบใจหลายๆเด้อค่ะซื้อขนมให้กินเด้อ
ซื้อเครื่องซอย
มาอีกเด้อ
ไม่เด้อเธอนะนะ
สุกๆหลับๆถึกเลขเลย
เท่าไหร่มาเจ้าสิบ่มีแฟนป้าบ่
โอ้ยยัง
<laughs> ยังบ่มี
ยังบ่มีง่ายๆดอก
ไผสิมากเนาะ
อีหลีบ่
อหลี
อีหลีเด้ออย่าฟ้าเอาป้าเด้อ
โดย
กลับมาเถอะนะตั้งปากแดงกว่านี้เด้อ <laughs> เนาะเออเดี๋ยวจะสั่ง
บ่จะซื้อให้แล้วสติ๊กตัวแดงกว่านี้จะก็ซื้อมาให้เลย
ไปละ นี่ยัง
สติ๊กแดงกว่านี้จะก็ซื้อมาให้เลยเนาะ
สติ๊กนี่ เอาสีแดงๆก็ดีบ่
แม่
ได้ได้ได้เขาจะเอามาฝากนะ
มาโลด
เขาสิเขาสิโทรมาถามก่อนขาจ้างขาจ้าง ขาค้ำเอาขึ้นได้เอาขึ้นได้บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบใจเด้อบ๊ายบายขนมกระแซ่บเธอที่ความชื่อนะ
โดยบ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
หมูเจ้านี่มันสิบจนสิบแซ่บแล้วนี่หมูเจ้านี่
ขอบใจเด้อเดินทางตลอดปลอดภัย
โดยขอบใจเจ้าไปส่งไปเนี่ย
หมดตอนนี้นะ
นี่ส่งอยู่ห้างขายหมูนี่
หมดแล้ว มาหมดแล้ว
หมดแล้วพอ
เอาไปไปส่งเขา
ไม่เท่าสีเมื่อวะนี่
บ่เมื่อรถ
ไปไปส่งไปเนี่ย
ส่งเช้ามาไข่มุ้งนี่นะ
นี่ส่งมองหาอีตากันคนนั้นพี่น้องให้เพิ่นไปส่ง
เออหาแล้วซาดไปไปบ่ได้เนี่ย
แน่แน่แน่ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
เบิ่งผู้ซ้อนกับผู้ผู้ซ้อนกับผู้ค้ำนี่ก็ต่างกัน้
โอ ยคักขนาดเลยพี่น้อง
หัวเนาะ
คักคักคัก
ส่งอีว่า
หัวใจแม็กเฮ้ยยังไง
ไปหาขี่เครื่องน้ำมันเพิ่นลงมา
ให้ ให้เพิ่นมาส่ง
บ่ลงมาลงมา
จ่ายจ่ายค่าน้ำมันตีเนาะ
ได้ค่าน้ำมันเด้อเอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
นี่คือสัญลักษณ์ของตลาดเซโปนเมืองเซโปนครับหมูผูสิไข่ครับช่วงนี้หมูแม่สิบ่ไข่หมูผูนี่ไข่สองหน่วยครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นกระท่อหมูแนวนี้ผมว่ามีหม่องเดียวแหละไป
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ปิดแม่ยังไม่ได้ปิดได้หั่น
คิดอะไรบ้างหัน
บ่แม่กล้องเจ้ายังบ่ทันปิด <laughs> เดี๋ยวขอย่อสักกันเด้อย่อหมูจังหน่อยหนึ่งพี่น้องเห็นลุงแม็กเรายกเมื่อกี้นี่จะยกเบิ่งว่าตัวนี้น้ำหนักมันสิหลายปานใดโอ้ยมันขี่ใส่ได้นี่เกือบแล้วเนี่ย
ยกตัวน้อยพ้น
เอา
ให้ขี่เส้เจ้านะ
เอาให้ไปเนี่ยฮะ
ให้ขี่เส้เจ้านะ
ให้มันขี่ใส่ไปบ่
พ้นไปยกตัวคนน้อยๆ
จะยกใหญ่ๆนี่นะ
เนี่ยมันตักไปเลย
จะยกตัวใหญ่ๆนี่ขอยกนี่เด้อตัวใหญ่ๆนี่มันสิหนักโอ้โห
เอาขึ้นเลยเพื่อเดียว
ตัวเท่าไหร่นี่โอ้โหพี่น้องโอ้
ยังล่ะน่ะ
ยหมูโอ้ยหนักขนาดวะตัวนี้เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะฮะเก้าแสนตัวนี้พี่น้องเก้าแสนโอ้เซเลยหนักหนักตัวผู้หรือตัวเมีย
หมูเก้าแสน
โอ้โหหนักโอ้ปาด
ห้าโล
ตัวละล้านมั้งมีบ่
มีใหญ่กว่านี้ก็มี
จักโลนี่
สิบห้าสิบหกโล
สิบ